เอาไงดีอะ เยอะพอสมควร โอ้ไม่ มันกำลังเข้ามาแล้ว ตีมัน ตีมันดิ มันยังไม่ตายเว้ย เฮ้ยอึดไปเปล่า โอ้ไม่ เฮ้ย ชีวิตของเราสิ โอ้ยเกิดมาศาสตร์ตีหน่อยตีเหรอ เขา อุ้ย โดนแล้วไง เฮ้ยก่อหายกำ <laughs> เดี๋ยวชื่อก่อหายแสดงว่า เหมือนคนนะ เอานั่นไงเจอแล้ว มันฆ่ามันเร็ว มันฆ่ามันเร็ว เร็ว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  อุ้ยเหี้ยตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเว้ย เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอป้องกันด้วย5,000,000%เยี่ยม ตกแล้ว ให้มันอ้อมเดี๋ยวของ ฉันก็หิวนะเว้ย มานี่เอาของมา ฉันก็หิวนะเว้ยเย็ด เย็ดโดโอเค โอเคฉันได้ของแล้ว อุ้ย เย็ด อุ้ยหลอดอาหาร ของฉัน โอ้ ไม่นะหิวแล้ว มีหิวอีกกำ เนี่ย ไม่วันตาย โอ้ไม่ อย่าตีนะ คน ตีมัน จบ เข้า ต้องมีอาหารสักหน่อยดิ ต่อยมัน ไอ้นี่สำคัญ ตายดิอุ้ย อุ้ยเจ็บใจเหี้ยแล้ว ตายดิเหยียบตายแล้ว เตรียมเอาของ อุ้ยของเต็มด้วย มานี่ไม่มีธนูอุ้ย ธนูชุดเกราะของฉันจะรอดไหม ไม่วิ่งแล้วล่ะไม่มีอาหารไง ชุดเกราะเอ้ย เอ้ยมีปืน เย็ดเคมีปืน ออกไป ระวังให้ดี ยิงหัวมัน อีจบเร็ว จะยิงหัวเจ้า ไปดิ ยิงหัว ออกไป โอ้ย ไม่นะ หมดแล้ว ไม่นะ ของอ่ะ เฮ้ยได้ขี้หนูมาแล้วเว้ย ยิงมัน ยิง เยี่ยม สองเท่า กระสุน โอ้ เจโดโอ้ยหลอด แต่ว่าเอา เฮ้ยเจโดได้แล้ว ได้ดาบ ไม่นะ แต่ว่าสิ่งสำคัญ เย็ดคอแห้งขึ้นมา ไม่มี ไม่มีเอ้ยมีอาหารอยู่ เอ้ยซอมบี้ไง มีโตขอบคุณนะเพื่อน กินละกินละ กินละ กินละ กินแล้วเอ้ยกินแล้ววิ่ง มันไม่หิวหรอกเอ้ยนี่มันเนื้อซอมบี้นะมันไม่หิว จีโดได้ปืนนี้ด้วย ไม่มี เอ้ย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 ดาบมันมา นี่ โอเค ลุยลุยลุย นี่มันกระดูกนี่หว่า ไม่มีซอมบี้จัดการแล้วเยี่ยมวิ่งเลยมันสะดวก วิ่งสิ ไม่ชอบอยู่ในป่าจริงๆนะ ตรงนั้นน่าจะมีกล่อง ไม่มี ของมันต้องสำเร็จนะจะได้สองครั้งเอากันไป เอ้ย หนีหนีหนี ตุยมัน มันตามมาแล้ว หลบไป หลบไปเอ้ยโหลดอยู่ วิ่ง วิ่งซะคิดเข้า เอาเนื้อมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังรอดอยู่เอ้ยมีดอมเว้ย ดอมไหมอ่ะ มีดอม มีดอมสักอันนึง เฮีย ฉันรู้สึกมีแรงขึ้นแล้ว เดี๋ยวก่อน ตามเราละ เฮ้อ มรกต กระโดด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  กัดนะครับ กระโดด นี่มัน hardcore นะเว้ย สวีน้อยลาก่อน ตกไป แป๊บหนึ่งขัน ดับ นี่ไง มาดิซอมบี้น้อย ซอมบี้เน่ามานี่มานี่ โอ้ อ้าวตายแล้ว อ้าว สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะบ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับจบแล้วนะบ๊ายบาย